สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะมื้อนี้ มื้อนี้แม่ต้อย กสิพาตื่นขึ้นมากสิพามา ทำกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะ โอ้ยลูกชายข่อยตื่นแล้วค่ะ อะไรเหยียดขั้นเลยสวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี บ้านแสงทองค่ะโอ้ยจะสั่นไรลูก โอ้ยมันก็ มันเว้านะมันบ่ได้เด้พี่น้องมันหยอกแห้ง <coughs> เบื้องเหี่ยว มันบ่ไปใส่มาใส่ดอกพี่น้อง วนเวียนอยู่แต่ก็แม่ต้อยละแม่ต้อยไปใส่ก็ไปนำ วันนี้ แม่ต้อยก็สิพามาหดน้ำต้นดอกไม้เนาะค่ะ รดน้ำต้นดอกไม้เหมือนเดิมมึงเนี่ยลูกชายค่ะ บักมันจอมมัน ไปใส่กับไปน้ำค่ะ เห็นแม่ต้อยปากอยู่ใส่มันก็ไปน้ำ <coughs> ถ้าหดน้ำต้นดอกไม้ตอนเช้าเนาะค่ะ หดน้ำต้นดอกไม้ตอนเช้าแล้วแล้วกะ จังค่อยค่อยเอ็นเขาคั่วเนาะค่ะเขาคั่วไป หุงข้าวหุงน้ำไปให้ทีมงานเอาคือจังเป็นแต่นี่ที่มีตัวเดียวค่ะ นั่งเมื่อกับขา ขาแมงแมงแมงหนอนตัวเขียวๆค่ะ มันมาขึ้นต้นไม้ก็จำเป็นต้องเอามันออก เพราะว่า มันจะมากินใบ ใบต้นดอกไม้ทั้งหมดเนาะค่ะ อยู่ในช่วงกักตัว กะ แม่นช่วงกักตัวบ่กักตัวแม่ต้อยก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ตลอดล่ะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาแม่ต้อยก็จะมาหดน้ำต้นดอกไม้ซะก่อน ไปหุงข้าวหุงหยังไว้เอามาหดน้ำต้นดอกไม้เนาะค่ะ เพื่อความชุ่มชื้นกำลังออกดอกงามอีกแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็อยู่กับ ธรรมชาติกับดอกไม้จังซี่กะมีความสุขดีไปอีกจังนึงนะค่ะสดชื่นสำหรับผู้ที่มักดอกไม้เนาะค่ะ ค่ะ กำลังออกดอกเหลืองงามค่ะพี่น้อง นี่เห็ดทรายข่อย จังน้อยก็มาเล่นน้ำน้ำทันแล้ว นายเต้ไปใส่บุญนายเต้ นายเต้ไปใส่บุ ที่มันเป็นดอกแห้งๆจังซี่เป็นแห้งที่เขาเจ้าว่าหักออกค่ะมันก็จังจะโป่งใหม่ หักออก เพิ่นว่าได้ล่ะค่ะ เคยมี หมู่เพิ่นบอกว่า ถ้ามันเป็นหน่วยแล้วก็หักออกมันจังจะเป็นดอก ให้มันเป็นดอกอีกว่าซั่นเพิ่นว่า ลองเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่า บ่ลองเบิ่งก็บ่ฮู้ แต่ว่าก็สิแม่นจริงตามที่เขาเจ้าเว้าอยู่เด้ล่ะค่ะ เพราะว่า แม่ต้อยหักออกแล้ว นี่คือจังงาจังสิ แม่ต้อยหักออกแล้วค่ะมันป่งยอดขึ้นมาเป็นดอกนี่ค่ะ จังสิเห็นบ่ แม่ต้อยก็หักออกคือแบบว่าค่ะล่ะค่ะบาด มันมันก็ป่งออกมาเป็นดอกใหม่อีกเป็นซ้อมดอก มันจะป่งซ้อมดอกออกมาเป็นดอกใหม่อีกเนาะค่ะกับแม่นความเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าว่า หักทิมโลด มันจะได้ป่งใหม่ สั่น กับแม่นความเขาเจ้าเด้อค่ะเพราะว่า มันเป็นดอกแล้วแล้วมันเป็นหน่วยจังสี่เป็นไม้จังสี่ให้เขาหักออกเพิ่นว่า หักออกแล้วมันก็จะ บ่ทันโดนค่ะอาทิตย์หนึ่ง มันก็จะโป่งดอกขึ้นมาอีกค่ะแม่นความเขาเจ้าว่าอีหลี พัฒนาสวนไปนี่ล่ะค่ะพี่น้องเฮา บ่มีแนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นน่ะนอน เหี่ยว เหี่ยว แย่ อะไรเล่มเลย เวลาเล่มเลย อ้ายไปใส่วุ่นยังนอนบ่ได้ซืนเป็นใดยังเป็นอย่างห่วงง่วงนอนอยู่คือ นี่ค่ะ อันนี้ก็แม่ต้อยก็หักออก พอหักออกแล้วมันก็ปงออกมาใหม่ปงออกมาแล้วก็เป็นซ้อมดอกใหม่ค่ะแม่นความเขาเจ้าว่าอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ว่างๆแม่ต้อยจะ ย่างหักออกหมด ซุ่มใดที่มันเป็นหน่วยแห้ง เห็นเป็นดอกออกมางามๆคือเก่ามันก็แม่นความเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าว่า แม่ต้อยว่าแม่นเขาเจ้าตัวมันบ่แม่นค่ะ แม่นความเขาเจ้าอยู่พอหักซ่อมดอกมันออกมันก็ ปงขึ้นมาใหม่แล้วก็มันจะจะไปเป็นดอกใหม่ มันจะเกิดอย่าง ต้นมะพริก อยู่กับต้นดอกไม้ดอกไหลไปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้ามากก็หดน้ำ หดน้ำต้นดอกไม้วนไปค่ะ ไอเต้ไปใส่เนาะไอเต้คือว่ามาเล่นน้ำเนาะ เหี่ยว มานั่งซ้อมมายืนซ้อมค่ะ ให้น่ะ มึงลาแม่ ลาเหี่ยวแม่ อยากเล่นน้ำบ่ อืม เบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเอาพี่เอาพี่ นี่อย่ามาคลองสายยางแม่ เนี่ย แถวนี้ก็อาจจะดู เจ๊กะหกไปจักหน่อยแน่เนาะค่ะเพราะว่า สร้างเพิ่นก็ทำการก่อสร้างอยู่มันบ่ทันได้มีหม่องเก็บเป็นที่เป็นทาง เนี่ยหิวหิว ค่ะ หักไปน้ำพัดอันนี้ไปน้ำ หักออกไปน้ำเห็นเป็นดอกโป่งขึ้นดอกไม้เนาะค่ะ แม่ต้อยล่องหักเบิ่งมันก็แมนอยู่ค่ะมันก็โป่งออกมาใหม่อีหลี ออกแล้วเหี่ยว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ ตอนเช้ามากอะ เป็นบรรยากาศที่ กำลังแดดออก บรรยากาศรอบบ้านค่ะ เหี่ยวมันนี่จะไปเขื่อนหันมา เหี่ยว เหี่ยวเหี่ยว ค่ะค่ะพี่น้อง อ่ะเตะเตะเตะ อันนะ เออนั่นละอยู่หันละ เอาภาพบรรยากาศน้องหิวน้องเต้มาฝาก เอฟ ซี จักหน่อยเนาะโอ้ยมันติดตำเล็กเขาไปหยอกอ้ายมึงแน่ล่ะ มักหยอกอ้ายขนาด เด้อไปละซ้ำ ไปซ้ำค่ะพี่น้อง เออ ไปละบ่มาหาไม่ต่อยซ้ำ นะคะ ผ้าส้มบรรยากาศทงไฮทงหน้านะคะ คือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งตาอันเก่าๆอยู่นี่ล่ะอย่าฟ้าเปิดฟ้าเบื่อไม่ต่อยเด้อค่ะ อยู่หม่องเก่าก็สิได้ถ่ายแบบเก่าๆนี่ล่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง ทางนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟคือเก่าล่ะค่ะตอนนี้สร้างเพิ่นกะ ดำเนินการไปเรื่อยๆตอนนี้ เพิ่นกำลังต่อสายไฟเขาเนาะค่ะ ก็ถือว่าใกล้จะเสร็จสรรพเรียบร้อยดีแล้ว ค่ะ พุ่นน่ะ น่ะลูกชายข่อยหยอกกันมาละอ่ะ อืม ตรงนี้ก็จะหกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า ไอ้ห้องเก็บของก็เฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะค่ะมันก็บ่มีหม่องไว้ เลยเดี๋ยวเอาไว้จั่งซี้ซะก่อน ไปพุ่นเร็ว เต้ไป ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นไปทางหน้าพุ่นพุ่นไปพุ่นไปพุ่น ไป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 นะบอกให้ไปทางหน้ากับไปค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเบิ่งภาพบรรยากาศน้องหิวน้องเต้ไป แต่ละคลิปแต่ละคลิปไปเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังหลายก็ขอบคุณหลายๆที่ กดติดตามแม่ต้อย เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยตลอดเต้เต้เต้มาได้เลย เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยตลอดมาเนาะค่ะ มานะเต้เต้เต้ เด้อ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  มาให้ เอฟ ซี เบิ่งจะข้าวเนี่ยโอ้ยต่ำแม่ ไอ้เหี่ยวเนี่ยหยอกอ้ายคักอีหลีเด้ บ่น่ะ อ้ายก็เริ่มชักจะหนหวยแล้วซ้ำพ่อมันลงไปอยู่ในป่า มันหนหวยบักหิวหยอก ค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะก็ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยคือเก่าเด้อค่ะแม่ต้อยก็ บ่มีหยังหลายดอกกะ เฮ็ดไปตาม ความคิดของเจ้าของนี่แหละเจ้าของคิดว่าอันใดดี เจ้าของก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยก็เฒ่าแล้วจักสิ ก็บ่ค่อยมีหัวคิดหัวหาไป หลายกว่านี้เนาะค่ะก็เพียงแต่ว่าคิดจั่งใดแม่ต้อยก็ ไปจั่งซั้นเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะ ที่ติดตามแม่ต้อยทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ